เดี๋ยวเราต้องแกะก่อน มันต้องแกะก่อน มันต้องแกะก่อนลูก <laughs> สักทำตัวให้น่ารักกว่านี้ หนูจะมามูมามตะเกียกตะกายตะกุยอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
สวยบ่อยากกินน้ำดอกเกงสวยกินเบื่อแล้ว อันนั้นสวยกิโลสวยขี้ออกมาใส่ถุงไว้ให้มันกินซื่อๆได้ยังหน่อยๆนี่บ่ต้องทำเป็นมาหย่อเย้ยโอ้ยขี้คือแสบแต่ว่ากินขี้เจ้าของ
โอ้ อร่อย โอ้พระเจ้า โอ้ my god อร่อยมาก
อร่อยแฮงอีหลีพ่อรสชาติมันคือเนื้ออีแคนี่ล่ะถึงหนูบ่เคยกินแต่หนูก็รู้ว่ามันคือเนื้ออีแคหนูสัมผัสได้ถึงกระดูกสันหลังของอีแค
อ้าวด่ากู
เก่ง เก่งคือโง่แท้เก่งหาขนมหยังตั้งโดน
ขนมอยู่ตรงนี้ ขนมอยู่นี่ลูก สากไปเอาขนมมา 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 นู่นขนมอยู่นู่น ขนมอยู่นู่น ขนมอยู่นู่นอ้ายน่ารักจังเลยไอ้ลูกพ่อ เดี๋ยวดูสิไอ้ลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อ ไอ้ลูกพ่อ มันเคี้ยว มันเคี้ยว
อย่าเล่นแห้งเด้อเดี๋ยวด่ามาอีก
หูหลาย อย่าเล่นแห้งเดี๋ยวด่ามาอย่าเล่นแห้ง ดูน่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวใครจะอดใจไม่ฟัดหนูไหวละลูก โอ้ย มาไหนกันไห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 น อันนี้มีพี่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 ส่งมาให้น้องนะครับ ไหนดูชี้มีอะไรบ้าง มี โอ้ เยอะเลย เดี๋ยวเราต้องแกะก่อน มันต้องแกะก่อน มันต้องแกะก่อนลูก <laughs> สักทำตัวให้น่ารักกว่านี้ หนูจะมามูมามตะเกียกตะกายตะกุยอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ อุ้ยมีขนมของน้องหมาเบบี้ด้วยลูก ลูก
บ้าสิกินอันนี้แม่สิกินอันนี้
อันนี้มาสติ๊กที่หนูกินเมื่อกี้ไง
ก็สิกินอันนี้
ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ไงขนม อันนี้คือขนมใช่ไหม เดี๋ยวแกะให้กินแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะอันหนึ่งอันหนึ่ง ปุ๊บอ่ะได้แล้ว เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้ว ใจเย็นๆใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นนั่ง นั่ง นั่งนั่งขอมือปุ๊บอ่ะไป
อืมอร่อยแซ่บแท้ว่า ว้ายบ่ได้กินน้ำเขา สวยบ่อยากกินน้ำดอกเกงสวยกินเบื่อแล้ว อันนั้นสวยกิโลสวยขี้ออกมาใส่ถุงไว้ให้มันกินซื่อๆได้ยังหน่อยๆนี่บ่ต้องทำเป็นมาหย่อเย้ย
แต่ว่าก็อยากกินด้วยสายตา นั่งนั่งก่อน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 อ่ะขอมือปุ๊บโอเคอ่ะขอมือแล้วอ่ะกินไปหนึ่งชิ้นโอ้ยเก่งมากทุกคนเป็นจังไหนล่ะลูกคอยย่ายสอนมาไอ้สวยกินน้ำ
ก็ยังว่ามันขี้สวยสวยบ่กินดอก เอาซิมซิมโอ้ยขี้คือแซ่บแต่ว่ากินขี้เจ้าของ <laughs>
เอาอีกไหมลูกถ้าเอาอีกเอามือมาเอามือมาเอามือมาเอาอีกขอมือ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 ขอ ขอมือ ขอมือขอมือบ่ได้ขอแขวเอาไป
แอมกับพ่อน่ะยื่นมือมา สากเล่กัดมือนึกว่าให้ขนมไง เก่งเก่งสิป้อนสวยบอ
เอาเอา อีหน่อยๆนี่นั่งลงขอมือขอมือ สาก คือกินแสบกินนัวแท้ขอมือก่อนลูกขอมือก่อนเอออย่างนี้แหละขอมือเอาไป โอเค อันนี้อร่อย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 มาก
ให้สวยกิน มันคือเม็ดเดียวหนึ่งเก่งสวยบ่พอใจสวยต้องการหลายกว่านี้
เอาใหม่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลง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 เอามือมาปึ๊บโอเค เอาไป โอ้ อร่อยโอ้พระเจ้าโอ้ my god อร่อยมาก
อร่อยแห้งอีหลีพ่อรสชาติมันคือเนื้ออีแคนี่ล่ะถึงหนูบ่เคยกินแต่หนูก็รู้ว่ามันคือเนื้ออีแคหนูสัมผัสได้ถึงกระดูกสันหลังของอีแคป๊าดพ่อแซ่บแห้งแต่ว่าหนูมักกินหนังอีแคทอดกรอบเด้พ่อแต่ว่าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดกระเป๋าเบิดแล้วโอ้ยแซ่บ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 
อ่ะแล้วก็เอานิ้วพ่อไปกินอ้าวกัดกัดกัดจริงๆ
สมน้ำหนาบักกูบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับปีศาจมันกัดสุยางที่ขวางหน้าได้อีนี่น่ะ
ใส่มองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อย
กุลาบะแบง
<laughs> นี่ของข้าวเจ้าแต่ว่าข้าวเจ้าไปไหนวะไอ้เต้าหาไม่เจอแล้ว
พ่อ พาหนูไปเที่ยวเนี่ยพ่อพ่อพาหนูไปเที่ยวเนี่ยพ่อพ่อพาหนูไปเที่ยวหนูเสี่ยวนี่ฟาดหัวพ่อ
เอามามามาเอามาแบ่งพ่อกินเหรอลูกเอามาแบ่งพ่อกินเอามาแบ่งพ่อกินแบ่งพ่อกินให้พ่อกินด้วยอันนี้ให้พ่อกินด้วย ไม่ให้หรอก อ้า ไม่ให้หรอกไม่ให้ไม่ให้เอาดิเอาได้เอาดิเอาได้เอาดิไม่ให้หรอกไม่ให้ เอาให้แย่งได้แย่งได้แย่งไม่ได้หรอกแย่งไม่ได้หรอก นี่หยุดนี่อันนั้นกล้องของกินอยู่นี่ของกินอยู่นี่ โอ้ย อ่ะเออเออ อ้า ด่ากู สากไหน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 หนูมาคุยกับพี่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 แฟนคลับหนูหน่อยสิว่าอยากดูอะไรให้คอมเมนต์บอกว่าใต้คอมเมนต์เลยว่าอยากจะดูคลิปวุ่นวายสตอรี่แบบไหนอยากจะให้ทำอะไรบอกเลยนะครับใต้คอมเมนต์ไหนไหนหนูพูดตามพ่อนะหนูบอกสิ
อย่ามายุ่งกัดขุนเจ้าของอยู่น่ะขั้นน่ะมันมีขี้กาขึ้นพ่อพ่อผ้าอาบน้ำน่ะคันอาบน้ำหนูก็ห้องว่าเลยพ่อผ้ามันบ่พาหนูไปลานด้า
อ่ะทุกคนครับ
โอ้ยโอ้ยเมียพี่น้องคันพี่น้อง
ไหนพูดหน่อย
คันพี่น้องอยากเบิ่งคลิปแบบไหนค่อยไปกันเด้อ
โอ้ยสวยกลับมาเนี่ยเอาใหม่สากบอกก็ได้
พี่น้องอยากเบิ่งคลิปแนวใดโอ้ยโอ้ยคันคันพี่น้องอยากเบิ่งคลิปแนวใดพี่น้องพิมพ์บอกได้ใต้คอมเมนต์เลยนะพี่น้องได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หนูโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจับอาบน้ำอีกรอบแล้วก็ร้องไวๆอีกรอบหรอกเฮ้ย